สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็จะมาถวายนะคะ พวงมาลัยแล้วก็ผลไม้9อย่างนะคะ ก็มีไข่ด้วย99ฟองค่ะ แล้วก็มีน้ำแดงน้ำเปล่านะคะ พวงมาลัยอีกแล้วก็ ขันห้านะคะ มาถวายพ่อปู่ปริจิตนาคานะคะ ให้ คุณสุพรรณีนะคะ ปากวิเศษนะคะ อำเภอเมืองนครนายกนะคะ นี่แหละค่ะ จังหวัดนครนายกเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะขอถวาย
ได้
ผลไม้9อย่างแล้วก็ไข่99ฟองนะคะ แล้วก็จะมีพวงมาลัยนะคะ มีขันห้าด้วยค่ะ ครบหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอพรให้คุณสุพรรณีนะคะ ปากวิเศษค่ะ แล้วก็จะมีคุณน้อยคุณย่าละนะคะ ช่วยแม่ใหญ่ทำนะคะ
มันอันนั้นเลยเด้ มันอันนั้นเด้สิ้นเลยเด้
คุณย่าละไอ้มีไอ้ทูบอยู่วะจ๊ะช่วยกันหน่อยถวายให้ด้วยก็ได้ค่ะ
รูปเราโอ้ยอยู่นู่นแล้วเนาะ FC เนาะ เอามาก่อน
ค่ะ
จะได้เย็นเป็นสุข
คุณน้อยก็น่ารักมากเลยค่ะกับคุณย่าละก็ช่วยเสมอนะคะ
แต่
ช่วยงานแม่ผู้ใหญ่เสมอ
ไม่สุภาพเท่าไหร่นั้นก็เลยหนาว
อ๋อจ้าไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เนาะฝนตกแล้วคุณย่าก็อย่างนี้แหละค่ะ แต่คุณย่าก็ใจดีนะคะ
ตื่นมาก็
ช่วยพัฒนาแต่ละวันทำงานทุกวันนะคะที่นี่
ทำงานยังไม่เสร็จก็เลยทำ เดี๋ยวเราลูกก่อน
จ้าไปเอาทูบมาค่ะ
ไปเอาทูบก่อน
จ้า เดี๋ยวรอคุณย่าไปเอาทูบมาให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาถวายกันค่ะ
ถุงเอาไว้นี่ของแม่
จ้าเอาไว้ในรถนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะเอากลับไปที่บ้าน ทิ้งตรงนี้มัน เดี๋ยวรอทูบก่อนนะคะ สักพักก่อนค่ะ นี่ค่ะไอ้ปู่ก็สวยมากเลยค่ะ เพราะว่าฝนชะล้างฝุ่นออกหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ในระหว่างรอเดี๋ยวย่าละก็มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ถวาย พ่อปู่ปริจิตนาคา
นะลูกเลย หยุดเลย ดอกยาย เจ็ด ดอก
ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเนาะค่ะ เดี๋ยวมาลองดู
ตะเกียงก็มีลูก
ติดอยู่บ่จะโอ้ติดอยู่เนาะค่ะ โอ้คุณย่านี่สุดยอดมากเลย แกก็ทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะย่า
มาทำทุกวัน
จะช่วยพัฒนาตรงนี้ให้สะอาดสะอ้านอยู่แล้ว โอ้ลม
3 โมงยังไม่ได้กินข้าวเช้าทุกวัน
เหรอจ๊ะ
เออ
ย่าต้องรับผิดชอบตรงลานเนาะค่ะ
เดินไปเดินมา
สงสัยฝนสาดใส่ธูปแล้วค่ะย่า
ใช่ อากาศจริงๆนะลูก เปียกหมดเมื่อวานลมนี่แหละ ลมโจร
ลมที่บ้านก็ลมมากนี่ค่ะ
แม่ก็จะแก้ออก
คลื่นลมแห้งเนาะแม่ มันไม่แม้นแม่ตอนช่วงที่ยังมีคำเบลอนะ
โลกอันนี้นะมัน บ่อยากดีก็ได้เออ
ที่ว่าสายฟ้าเพชร
มันบริเป๊ะมันบ่อยากดีก็ได้ถูกอันนี้นะ
ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะติดอยู่
ปวดโค้งไปบ่าย
นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือถวายให้คุณสุพรรณีปากวิเศษเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอพรด้วยค่ะสุดยอดมากแล้วค่ะดูจากธูปนะคะ หน้าที่การงานของคุณสุพรรณีก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บเลยค่ะ ขอให้ คิดสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ แม่ผู้ใหญ่ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ ให้แม่ผู้ใหญ่ทำตรงนี้ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ค่ะดูนะคะ ไอ้ปู่ปริจิตนาคาค่ะ สุดยอดค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ